โอเคครับ รอบนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว เยี่ยมมาก ยินดีต้อนรับสมาชิกด้านหน้าด้วยครับ ซื้อบัตรได้ครับ มาแล้ว โอเคครับ รอบนี้เวลาหมดครับ ขอบคุณมากมายครับ รอบใหม่เพิ่มเติมได้ครับ ซื้อบัตรด้านหน้าได้ครับ เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นได้ครับ มาแล้ว ยินดีต้อนรับครับ มาแล้ว รอบนี้ขอบคุณมากมายครับ รอบใหม่มีสมาชิกเพิ่มเติมไหมครับ ซื้อบัตรด้านหน้าลงสู่สนามด้านในได้เลยครับ มาแล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ มาแล้ว ว้าว